สวัสดีพี่น้อง Good afternoon นะคะ สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ ตอนสายๆ เด้อค่ะ อันมื้อนี้กะครู Teacher English on Tour Student English on Tour นะคะ จะมา speak Thailand นะคะ เรื่องของรวงข้าวนะคะ ดูไว้ค่ะ เจ็บแขนจักหน่อยเด้อค่ะ บ่งั้นก็เจ็บขานี่แหละ ดามเหล็กเก้าขอบมันก็เลยเจ็บจักหน่อยนะ คนกับหมากินข้าวเปล่าเด้อค่ะ กินกับน้ำปลากะแซ่บ อันนี้ข้าวมาได้จากความบริสุทธิ์ค่ะ น้ำพักน้ำแรงค่ะ ความเมื่อย ความยาก ความทุกข์ความยาก กินหยังกะแซ่บเด้อพี่น้อง ปี๊บ พุ้นน่ะ เบิ่งแน่ พุ้น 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 เบิ่งเด้อนี่พี่น้อง เบิ่ง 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 อุบาทว์อุบายข้าว พันธุ์ข้าว พันธุ์นั่นพันธุ์นี่ อันนี้พันธุ์พุดเดิ้ลเด้อค่ะ นอนอยู่นี่ บ้องกับพันธุ์ป๊อก พันธุ์อิหยังก็บ่ฮู้ เบิ่งเอา แล้วแต่สิเบิ่ง เทียบใส่กันมันก็บ่ติดเด้เนาะ ไก่งามเพราะขน โอ้ย เว้าก็บ่เถือกบัดนี้ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ว่าซั่นไปอีกเด้อค่ะเด้อ ลาวคักบึงกาฬเด้อนี่เด้อ ก็ต้องอยู่ป่าแหละเนาะ คนลาว ลาวโพด ลาวโพ ลาวอุบาทว์อุบายเด้อพี่น้องเด้อ อันมื้อนี้ก็วันเสาร์เด้อ ตอนนี้ก็บ่ายโมง 7 นาทีพี่น้อง บ่ต้องไล่เป็นภาษาอังกฤษดอกเนาะ เขาสิขี้เดียด เขาอิจฉา เบิ่งแน่นี่ เฮ็ดกินก็ต้องได้เฮ็ดในที่นอนได้นี่ เบิ่งไว้ เบิ่งไว้ ในห้องกินแบบคือหมานี่ อยู่อย่างหมูกินอย่างหมาค่ะ สวัสดีค่ะ จบคลิปเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ